บนโลกของเรานะครับมีเหตุการณ์ที่มันลึกลับเนี่ยเกิดขึ้นอยู่บ่อยครั้งเลยนะซึ่งบางเหตุการณ์เนี่ยเราก็อาจจะเคยเจอกันมาบ้างแล้วอาจจะเป็นการเจอวิญญาณอะไรแบบนี้แต่ส่วนตัวผมไม่เคยเจอผีนะแต่ก็อยากเจออยู่เหมือนกันว่ามันเป็นยังไงนะแบบว่าถ้าแบบมีผีมาหลอกเรามีผีมาจ้องมองเราแบบเนี้ยโหคงจะน่ากลัวน่าดูนะแต่ว่าวันนี้นะครับผมสิ่งที่ผมจะพาคุณผู้ชมมาดูในวันนี้นะมันเป็นเหตุการณ์ที่แปลกประหลาดเอามากๆอ่ะมันเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นอยู่น้อยครั้งแล้วก็เตรียมห่มผ้ากันด้วยนะครับเพราะว่าคลิปที่ผมจะมาให้คุณผู้ชมดูในวันนี้นะมันค่อนข้างลึกลับแล้วก็ค่อนข้างหลอนประมาณนึงเลยอะถ้าคุณผู้ชมพร้อมแล้วกดไลค์คลิปนี้ให้ถึง 1,000 ไลค์แล้วเราดำดิ่งไปสู่โลกแห่งความลึกลับกันครับอุ้ยเป็นคลองที่ไหนนะเนี่ยอ้าวหูย อะไรอะงูเหรอ ตัวโคตรใหญ่ โอ้โห เป็นผมนี่ ขาสั่นเลยนะเนี่ยเจอแบบนี้น่ากลัวมากเป็นคลิปจากกล้องวงจรปิด ประตูเปิดเองเหรออุ้ย เอายามงงเลยคือประตูเปิดเองทั้งที่ไม่ได้มีคนอยู่ตรงนั้นมันเกิดอะไรขึ้นเนี่ยโอ้โหยามงงเลยโอ้โห ที่ไหนวะเนี่ย เฮ้ยเป็นห้องน้ำเหรอแล้วห้องน้ำมีอะไรอ่ะโอเค
Hola, hola.
เฮ้ยเขาเรียกใครเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยน้ำเปิดเองเหรอ
¿Estás jugando con la llave?
น้ำเปิดเอง
¿Ah?
เขาคุยกับใครก่อน เสียงอะไรวะเนี่ย
¿Estás jugando con la llave?
ใครร้องอะไร
¿Ah? Necesito otra prueba.
คุยกับใครเนี่ย
Necesito otra prueba.
โอ้เฮ้ยเฮ้ย
¡Ay, marica!
รู้แล้ววิ่งวิ่งคุยกับใครไม่คุยไปคุยกับสิ่งที่มองไม่เห็น กวางเหรอ โอ้โหมาเดินอะไรตอนกลางคืนเนี่ย เอา มันวิ่งไปไหนเอ้า มันเป็นไรอ่ะ เฮ้ย เฮ้ยมันเป็นไรอ่ะ ใครอะนะ
Oh, just some cruisers, man.
เฮ้ยเอ้าโอ้ยคนบ้าหรือเปล่า
That's crazy shit.
เฮ้ยตายเป็นสไปเดอร์แมนเลย
What's up, dude?
What's up เอ้ย เป็นอะไรเนี่ยโอ้โห
Wait, wait, stop right there.
เฮ้ย
What is that? Is that a buck?
ส่องไฟฉายนะแล้วเจออะไรอะ ตัวอะไรวะเนี่ย
See another person that looks identical to you, run away and hide.
เป็นรายการหรือว่าอะไรวะเนี่ยเอ้า ผู้หญิงคนนี้เป็นไรอ่ะ อุ้ย เขาเป็นไรเนี่ย เอาเฮ้ยมันคืออะไรก่อนเฮ้ย อะไรแมงมุมเหรอนี่คือปีเตอร์ บางคนนะเขาบอกว่าเป็นเอเลี่ยนมันคือตัวอะไรวะเนี่ยเฮ้ยปลาอะไรอ่ะหน้าเหมือนคนเลยอ่ะ เฮ้ยมันจะว่ายขึ้นมาบนบกเหรอ กามาเก่งมากโอ้ยปลาอะไรวะเนี่ย ปลากลายพันธุ์อะอะไรเนี่ย นกหรือจระเข้วะเนี่ย ตัวอะไรวะเนี่ย เฮ้ยเดี๋ยว เฮ้ยอ๋อกบเหรอเอาแกล้งกันเอาไม่ ได้แกล้งนะครับผมของจริง ตัวอะไรวะเนี่ย เฮ้ยมันเกิดอะไรขึ้นกันเนี่ย เอ้า ประตูตู้เย็นเปิดเองได้ ใครหิววะนี่ โอ้โห อยู่บ้านอยู่คนเดียวแล้วเนี่ยแล้วของขยับเองได้ยังไงเอ้าเปิดเองอีกแล้วต่อหน้าต่อตาจะกลับบ้านนะแต่ปรากฏว่า ใครไม่รู้เนี่ยมาเต้นๆอยู่กลางถนน มาขวางทางเอาไว้ไม่ให้กลับบ้าน แล้วเขามองมาทางนี้ แล้วเขาก็วิ่งมาทางนี้เขาวิ่งมาหาเราแล้วหนีดิอะไรอะเล่นกันที่สนามเด็กเล่นเนาะโหมืดมากเลยนะเนี่ยไม่ยอมกลับบ้านกัน อะไรเนี่ยมืดมากเลยอะเล่นอะไรกันแบบกลางดึกกันเนี่ย โอ้ เฮ้ยอะไรอะดูซ้ำอีกรอบหนึ่งนะครับผม ฮะ เฮ้ย แววตาของคนน่ะ สายตาคนโอ้ย เขาถ่ายอะไรกันเนี่ย เป็นแบบสองพี่น้องเหรอ ในห้องนอน อ๋อส่งน้องนอนแล้วฝันดีนะน้องปรากฏว่าในห้องนอนของน้อง อุ้ยอู้ย ดึงผ้าอย่างนี้เลยเหรอ เฮ้ยมันเกิดอะไรขึ้นกันเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้น เฮ้ยอยู่ๆเหมือนโดนดึงขาเลยอะ เอา ในห้องนี้มีอะไรกันเนี่ยรีบหนีดิรีบหนีดิ หนีหนี เร็วหนีเดินเดินอยู่ดีๆก็บ้านหลังนั้นนะครับผมเขามองหลอดไฟกันอะ มองโคมไฟกันอะ เฮ้ย โอ้ย เขาหันมามองเราเว้ย ขับรถนะ โอ้โหนี่ในป่าเนี่ย แล้วมืดมากเลยอะ ไม่มีไฟนะ มีแค่แสงไฟจากรถเฮ้ย ขับรถแล้วไปเจออะไรไม่รู้อ่ะ ใครวะเนี่ยใส่เสื้อขาวๆ เป็นแบบผ้าคลุมอ่ะ ผีเหรอ เฮ้ย แล้วเดินหายไปแล้วอะไรมันเข้าป่ากันเหรอ เฮ้ย อะไรเนี่ย ลิงเหรอดูเหมือนว่าจะมีบางสิ่งบางอย่างนะครับผมอยู่ในบ้านหลังนี้นะ
Figures
แล้วเขาชี้ไปที่ตรงประตู
around this door today, and we can see them on the front screen of the camera.
อ๋อเขาบอกว่าให้เราดูตรง
So what I decided to do in an effort to prove that, I think there's another one,
ประตูนะ อุ้ยอุ้ยอุ้ยโห
in an effort to prove that these are real,
ตกใจเลย
I've made Katie stand
อยู่ๆก็มีหัวโผล่มานะ หัวดำๆอ่ะ
really close, and she's going to grab the camera as soon as we see one, and I'm protecting her.
คุณผู้ชมเห็นไหมตกใจเลยเนี่ย เฮ้ยมันโผล่มาอีกแล้วเนี่ย กวนนะเนี่ ยกวนนะเนี่ย
Just try and grab it the best you can.
มันโผล่มาอีกแล้ว
Go, go, go.
โก้โก้ไปเลยไปเลยโอ้โหแม่งโผล่มาสองตัวเลย
Anything?
อ้าวไม่มีใครเลยส่องกระจกในตอนกลางคืนนะข้างหลังอยู่ โอ้โหมีใบหน้าโผล่มา โอ้โห ไม่ต้องกลัวนะทุกคนไม่ต้องกลัวใจเย็นๆใครไม่รู้นะครับผมมายืนจ้องมองเรา ตรงข้างหน้าห้องอ่ะจะหนีก็ไม่ได้ด้วย ไม่มีใครมาช่วย โอ้ my god อะไรร่างทรงเหรอ แต่งตัวแบบเหมือนยมทูตอะไรแบบนั้นเลยอ่ะ อุ้ย ตรงพื้นมีอะไรเนี่ย เอา เขาทุบพื้นทำไมเนี่ย มันมีเสียงเดินเหรอ เขาคุยกับใครก่อน เขาเมาหรือเปล่าเนี่ย เสียงอะไรเนี่ย มันมีอะไรเนี่ย โอ้มา โอ้ ไม่น่าถามเลยใครเนี่ยมาเต้นอยู่กลางถนน ทางกลับบ้านซะด้วย จะกลับบ้านยังไงอะทีนี้ โอ้ชีวิต เจอแต่ละอย่างอ้าวนั่งเล่นเกมอยู่ดีๆนะของขยับเองได้ อุ้ย มัน เตะบอลแรงด้วยอุ้ย อุ้ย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  รูปภาพทั่วไป ไม่ใช่รูปภาพทั่วไปมีคนกำลังมองอยู่ normal photo มองไม่เห็นอะไรเลยเฮ้ย สุนัขเหรออุ้ย ทำไมมันเอ้า ตัวอะไรเนี่ยเล่นเกมอยู่ดีๆนะครับผมเจ้าเก่าของขยับเองได้ โอ้ย วันๆเจอแต่อะไรเนี่ย <laughs> คนจะเล่นเกม <laughs> โอ้โห <laughs> ชีวิต เอ้า เก้าอี้ขยับเองได้ มอม เฮ้ย
Emilia, ready lamb chops. I make you need the lamb chops.
อุ้ย
Stop it, don't shout.
เอ้าของขยับเองได้อุ้ย โอ้ my god เป็นกล้องวงจรปิดนะครับผม หน้าบ้านนะ ผู้หญิงคนนี้เปิดประตูมา ปิดไฟด้วยนะปิดไฟด้วยอ๋อไม่ได้ปิดนี่หว่าเขาเดินเอาขยะไปทิ้งใช่ไหมตรงมุมขวานะขวามือมีถังขยะอยู่ เอาขยะไปทิ้ง ในตอนกลางคืนแบบนี้ ถังขยะอยู่แค่ตรงหน้าบ้านเองใช่ไหมก็ไม่ได้ไกลเนี่ยกลับมาแล้ว โอเค เฮ้ยรีบเข้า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 ประตูรีบเข้าประตู โอเคเอ้ยเดี๋ยวนะ มันเห็นใครแวบๆปะ เอ้ยใครเนี่ย ชุดดำเอ้ยโจรเหรอโอ้โหเกือบไปแบบนิดเดียวเองอะ ว้าว เอาแล้วเปิดประตูทำไมโอ้ยเอาเล่นกับน้องอยู่เอ้า ขอขยับเองอุ้ยเอ้าขอขยับเองได้นะครับผมอุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ย ยังไงเนี่ย มันมาอีกแล้วมันมาอีกแล้วเนี่ย จัดการมาเลยจัดการมาเลย ผีอยู่ในห้องเร็ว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 อย่ากลัวอย่ากลัว เอ้ย โอ้ ของเล่นนะครับผมมีใครอยากเล่นบ้างไหม โอ้โหตัวอะไรเนี่ยโอ้ของเล่น น่ารักเชียว มีหัวใจซะด้วย ตุ๊กตาแห่งความรักมาเดินในป่านะแล้วมีของขยับเองได้ เฮ้ย มีมือโผล่มานะ ตัวอะไรวะเนี่ยขึ้นลิฟต์เหรอ เอาเฮ้ย เอ้ามีไม้มาโอ้ย ลิฟต์จะพัง เร็วเร็วเร็วรีบออกรีบออกโอเครอดมาได้มือสั่นเลย เป็นรังแมงมุมนะ อันนี้มีพิษหรือเปล่าเนี่ยอันนี้ผมไม่แน่ใจนะว่ามีพิษไหม โหดูดิลูกแมงมุมนะเพียบเลยแม่น้ำหลังบ้านมีอะไรไม่รู้เนี่ย ไหนลองดำไปดูดิโอ้โห จระเข้ใช่ไหมเนี่ย น่ากลัวมาก โหดูหางมันดิ โอ้แช่น้ำแล้วคุณผู้ชมล่ะครับเคยเจอเหตุการณ์ที่มันลึกลับอะไรแบบนี้กันบ้างไหม อย่าลืมคอมเมนต์เอาไว้ที่ใต้คลิปนี้แล้วก็กดไลค์ให้ถึง 1,000 ไลค์ขอบคุณที่มารับชมกันนะครับผมไปแล้วนะ